นี้นะครับโค้ชจะมาสอนวิธีการฝึกนั่งคอยให้กับน้องนะครับ เคยไหมครับว่าแบบน้องชอบแย่งกินอาหารอย่างเงี้ยนะฮะมาปงมาปีเนี่ยอีกหน่อยถ้าเกิดว่าโตขึ้นแบบตัวใหญ่นะคือเขาอาจจะกระโดดถีบเราล้มก็ได้นะครับ ยิ่งเป็นคนแก่เนี่ยนะการเลี้ยงน้องๆที่แบบ energy สูงๆแล้วนั่งคอยไม่เป็นก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างลำบากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการฝึกน้องหมานั่งคอยกันนี่นะครับ อันดับแรกนะครับคือเราจะฝึกให้น้องหมานั่งเป็นก่อนครับอ่าวิธีการฝึกนะนั่งเป็นง่ายๆนะครับ ให้เราพูดคำว่านั่งไปเลย พร้อมกับเอาอาหารถือไว้ในมืออย่างนี้เลยให้น้องเลียไปครับเลียที่มือเรา เลีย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 ไปเรื่อยจะอยู่ในท่านั่ง เมื่ออยู่ในท่านั่งปั๊บให้กินทันที แล้วก็ตอนนี้โค้ชเชาเปิดฟาร์มคอกกี้แล้วนะทุกคน อ่า มีน้องหมา มีน้องคอกกี้แบบน่ารักมากๆเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นลูกของคำสร้อยเองนะครับ สมมุติเราฝึกนั่งได้เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อมาทำยังไง ขั้นตอนต่อมาคือฝึกให้เขารู้จักคอยก่อนกิน วิธีการฝึกง่ายๆ ถ้ายังเป็นน้องหมาเด็กอยู่นะ ให้เราจับเขาไว้อย่างนี้ อีกมือนึงจับไว้อย่างนี้ จับไว้อย่างนี้ อย่างนี้นะ อย่างนี้นะ ระวางชามลงไปครับ ถ้าเกิดน้องเขาพุ่งเข้ามานะคือให้เรายกชามขึ้น แล้วมือนี้จับไว้ก่อน อ่าวางไว้ปุ๊บ นะครับ เราพูดคอยไปเลย สอนมันดื้อๆอย่างนี้แหละครับ คอย คอยนะ แล้วก็รอจังหวะที่น้องเขายอมแบบอยู่นิ่งๆ แค่แป๊บเดียวนะ ขอแค่ ศูนย์จุดห้า วินาทีที่เขาคอย ให้เราปล่อยพร้อมกับพูดคำว่ากินทันทีนะครับ คอย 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 กิน เห็นไหมโอเค น้องเก่งนะ
ตกใจน้องตกใจ
ขอโทษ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 โอเคนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นวิธีการฝึกคอยนะ เราเริ่มจาก ศูนย์จุดห้า วินาที เสร็จแล้วเราค่อยๆ ปรับเวลาให้นานมากขึ้นเป็น หนึ่ง วิ เป็น สอง วิ สาม วินาที สุดท้ายเขาจะสามารถคอยได้เป็นนาทีเองนะครับ ถ้าคุณลองไปทำดูแล้วนะครับ มีคำถามอะไรให้คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้เลย หรือดูคลิปนี้แล้วไม่เข้าใจยังไง คอมเมนต์ลงมาเลยนะครับ คลิปนี้มีประโยชน์แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นกดแชร์เก็บไว้ดูเลย หมดแล้ว
โอ้ จุ๊บป้อง